ท่านครูที่รักทั้งหลาย พวกคุณได้สงสัยมาโดยตลอดใช่ไหมว่า จิตวิญญาณและวิญญาณของพวกคุณ มีความแตกต่างกันอย่างไร จิตวิญญาณคืออะไร มันประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้าง ต้นกำเนิดของมันมาจากไหน จะเกิดอะไรขึ้นกับวิญญาณของพวกคุณ เมื่อพวกคุณตายไป หรือเปลี่ยนรูปแบบไป มันอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายเนื้อของพวกคุณ พวกคุณจะสามารถกลายเป็นจิตวิญญาณที่สูญหายได้หรือไม่ จิตวิญญาณของพวกคุณจะต้องถูกช่วยให้รอด เพราะว่าบาปในอดีตหรือไม่ ซึ่งคำถามทั้งหมดนี้ได้ถูกถามมาโดยตลอด และได้ถูกนำมาครุ่นคิดกันอยู่ตลอดในทุกยุคทุกสมัย นับตั้งแต่มนุษย์ได้เริ่มมาอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ดังนั้นจึงขอให้พวกเราได้ช่วยตอบคำถามเหล่านี้แบบสั้นๆ ให้แก่พวกคุณได้พิจารณา เพื่อที่พวกคุณจะได้มีความเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้องมากขึ้น เกี่ยวกับความเป็นไปของจักรวาล และต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวพวกคุณเอง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวพวกคุณเองด้วยว่าจะยอมรับเอาคำอธิบายเหล่านี้ ว่ามันคือความจริงสำหรับตัวเองหรือไม่ ดังนั้นพวกเราต้องขอให้พวกคุณใช้วิจารณญาณในการพิจารณาเอาเองเหมือนเช่นเคย และพวกเราก็จะขอให้พวกคุณยอมรับเอาเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับความรู้สึกลึกๆภายในหัวใจของภายในจิตวิญญาณของพวกคุณเองเท่านั้น ในระดับเอกภพหรือระดับสรรพจักรวาล พวกคุณคือวิญญาณ ซึ่งก็คือเหลี่ยมมุมหนึ่งของรังสีหนึ่งของแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกส่งออกมาจากใจกลางของหัวใจของพระผู้สร้างสูงสุด ซึ่งเมื่อพวกคุณอยู่ในระดับนั้น จึงมีความตระหนักรู้ที่เต็มเปี่ยมและสมบูรณ์ว่าพวกคุณคือใคร มีความเชื่อมต่ออยู่กับพระผู้สร้างสูงสุดอย่างไร และพวกคุณมีความตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ทั้งยังรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเป็นอย่างดี แต่ในระดับจักรวาล พวกคุณคือผู้สร้างร่วมศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกว่าพระเจ้า ผู้ที่เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเรา ซึ่งก็ได้แผ่กระจายรังสีที่หักเหของแสงสว่างออกมาอย่างมากมายมหาศาลอีกต่อหนึ่งด้วยเช่นกัน เพื่อสร้างโลกต่างๆขึ้นมาอย่างไม่มีวันจบสิ้น ในระดับนี้พวกคุณจะตระหนักรู้ถึงแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลของจักรวาลแห่งนี้ และในส่วนที่พวกคุณกำลังเล่นอยู่ในขณะนี้ด้วย แต่พวกคุณอาจจำได้หรือจำไม่ได้ก็ได้ว่าต้นกำเนิดหรือตัวตนที่แท้จริงของตัวเองในระดับเอกภพนั้นเป็นใคร ในฐานะของวิญญาณ ซึ่งต่อไปนี้พวกเราจะเรียกว่ารังสีแห่งพระเจ้า และพวกคุณก็คือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างผู้ยิ่งใหญ่ ที่ก็ได้ส่งเหลี่ยมมุมหรือรังสีย่อยๆของตัวเองออกมาอีกต่อหนึ่งจำนวนมากมายมหาศาลด้วยเช่นเดียวกัน จนทำให้เกิดจิตวิญญาณต้นธาตุจำนวนมากมายมหาศาลขึ้น ซึ่งจิตวิญญาณต้นธาตุเหล่านี้ก็คือส่วนหนึ่งของแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของพวกคุณเอง และก็กระจายไปอยู่ในมิติต่างๆ กาแล็กซี่ต่างๆ ระบบดวงดาวต่างๆ และโลกต่างๆ ทั่วทั้งจักรวาลนี้ ในทางกลับกัน จิตวิญญาณต้นธาตุผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ละดวง ก็จะส่งประกายหรือภาคย่อยของจิตวิญญาณ ของแก่นแท้ของการเป็นตัวตนของพวกคุณเองออกมาอีกต่อหนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้นพวกคุณที่กำลังอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ในขณะนี้ก็คือหนึ่งในประกายแห่งจิตวิญญาณ ที่ได้ยินยอมพร้อมใจแล้วว่า จะลงมาเกิดและท่องไปในอวกาศที่ไม่รู้จัก เพื่อสร้างโลกต่างๆที่หลากหลายขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในโลกเหล่านั้น และมีประสบการณ์กับมัน กับสิ่งที่พวกคุณเองเป็นคนช่วยสร้างมันขึ้นมา แล้วประสบการณ์ที่พิเศษเฉพาะของพวกคุณแต่ละคนก็จะกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์รวมของจิตสำนึกในระดับจักรวาล และในระดับจิตใจเอกภพต่อไปในท้ายที่สุด ร่างกายเนื้อของพวกคุณเป็นแค่ภาชนะชั่วคราว ที่พวกคุณได้เลือกเอาไว้เพื่อใช้บรรจุจิตวิญญาณของตัวเองเอาไว้ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในขณะที่กำลังอยู่ในโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพนี้เท่านั้นเอง และวิญญาณหรือจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ภายในจิตวิญญาณของพวกคุณเอง มันคือแก่นแท้แห่งชีวิต ดังนั้นพวกคุณจึงมีสายสัมพันธ์แห่งชีวิตเชื่อมต่ออยู่กับพระผู้สร้างอยู่ตลอดเวลา และไม่มีวันขาดสาย ไม่ว่าสายสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาจะเรียวเล็กหรือเลือนรางแค่ไหนก็ตามแต่ เพราะจิตวิญญาณของพวกคุณคือเหลี่ยมมุมหนึ่งที่มีความเป็นอมตะของตัวตนที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่าของพวกคุณเองที่ได้ท่องเที่ยวไปไกลทั่วทั้งกาลเวลาและอวกาศแห่งนี้ เพื่อที่จะสั่งสมประสบการณ์และความตระหนักรู้เกี่ยวกับตัวมันเองให้มากขึ้นไปอีก ซึ่งภายในจิตวิญญาณของพวกคุณเอง จะมีบันทึกของประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ของพวกคุณเอาไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตั้งแต่ยุคสมัยไหน และภพชาติไหนของพวกคุณเองก็ตาม จิตวิญญาณของพวกคุณจะมีภาษาแห่งแสงสว่างบรรจุอยู่ภายในด้วย ซึ่งไว้ใช้บันทึกประวัติของพวกคุณในแต่ละชาติภพตอนที่อยู่บนโลกด้วยการบีบอัดเอาไว้นั่นเอง แล้วก็ยังมีบันทึกที่เป็นบัญชีแยกประเภท ด้านความสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณที่จะบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องได้รับการทำให้สมดุล และทำให้กลับคืนสู่ความสอดคล้องลงตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาไว้ด้วย